เฮลิคอปเตอร์ Robinson R44 ถือเป็นหนึ่งในเฮลิคอปเตอร์ที่ได้รับความนิยมสูงสุดในโลกของการบินพลเรือนและการบินส่วนบุคคล ด้วยชื่อเสียงที่ยืนยาวในเรื่องความทนทาน ความคุ้มค่าในการใช้งานและการบำรุงรักษาที่ไม่ยุ่งยากมากนัก จึงไม่แปลกใจที่ R44 จะกลายเป็นหนึ่งในตัวเลือกอันดับต้นๆของผู้ที่ต้องการเฮลิคอปเตอร์ขนาดกลางที่ตอบโจทย์ทั้งในด้านการฝึกบิน การใช้งานเชิงพาณิชย์และแม้กระทั่งการใช้งานส่วนตัว ในปี 2025 Robinson R44 ยังคงมีการปรับปรุงรายละเอียดเล็กน้อยเพื่อให้เหมาะกับยุคสมัยมากขึ้น โดยเฉพาะเรื่องการอัปเดตระบบการบินและความสะดวกสบายของนักบินและผู้โดยสาร ราคาในปีนี้ยังคงอยู่ในระดับที่จับต้องได้มากเมื่อเทียบกับเฮลิคอปเตอร์ขนาดใกล้เคียงกันจากผู้ผลิตรายอื่น โดยมีราคาประมาณ 475,000 ดอลลาร์สหรัฐในรุ่นพื้นฐาน ซึ่งหากแปลงเป็นเงินไทยก็ยังถือว่าเป็นการลงทุนขนาดใหญ่แต่ก็คุ้มค่าเมื่อมองถึงการใช้งานระยะยาว ในด้านเครื่องยนต์ Robinson R44 ใช้เครื่องยนต์ลูกสูบจากไลคัมมิงที่มีชื่อเสียงในวงการอากาศยานมาอย่างยาวนาน เครื่องยนต์นี้สามารถมอบกำลังขับที่มั่นคงและเชื่อถือได้ เหมาะสำหรับการบินในหลายสภาพแวดล้อม ไม่ว่าจะเป็นการบินในเขตภูเขาหรือพื้นที่ราบก็ทำงานได้ดี ระบบส่งกำลังถูกออกแบบมาให้เรียบง่ายแต่มีประสิทธิภาพสูง ซึ่งช่วยลดภาระในการบำรุงรักษาและเพิ่มความมั่นใจให้กับนักบินในทุกเที่ยวบิน สมรรถนะในการบินถือว่าน่าประทับใจสำหรับเฮลิคอปเตอร์ขนาดกลาง โดยสามารถทำความเร็วสูงสุดประมาณ 240 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีพิสัยการบินมากกว่า 550 กิโลเมตรต่อถังเชื้อเพลิงหนึ่งครั้ง ทำให้เหมาะกับการบินในระยะกลางถึงไกลโดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงบ่อยครั้ง ในแง่ความประหยัดเชื้อเพลิง R44 ใช้น้ำมันเชื้อเพลิง Avgas 100 LL ซึ่งหาซื้อได้ไม่ยากในสนามบินหลายแห่งทั่วโลก การสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 15 แกลลอนต่อชั่วโมง ซึ่งเมื่อเปรียบเทียบกับเฮลิคอปเตอร์ขนาดใกล้เคียงถือว่ามีความคุ้มค่าและจัดอยู่ในเกณฑ์ประหยัดพอสมควร นอกจากนี้การดูแลรักษาและค่าใช้จ่ายต่อชั่วโมงการบินยังต่ำกว่าเฮลิคอปเตอร์ที่ใช้เทอร์ไบน์ขนาดเล็กอย่างเห็นได้ชัด ภายในห้องโดยสารของ Robinson R44 ได้รับการออกแบบให้กว้างขวางพอสำหรับนักบินและผู้โดยสารรวมทั้งหมด 4 ที่นั่ง เบาะนั่งถูกหุ้มด้วยวัสดุที่ทนทานและให้ความสบายแม้ในระหว่างการบินระยะยาว ด้านหน้าของคอกพิทติดตั้งอุปกรณ์การบินมาตรฐานพร้อมจอแสดงผลที่อ่านค่าได้ชัดเจนและใช้งานง่าย แม้จะไม่หรูหราล้ำสมัยเท่ากับเฮลิคอปเตอร์ขนาดใหญ่ แต่ก็ถือว่าครบถ้วนและตอบโจทย์การบินทุกรูปแบบ สำหรับระบบความบันเทิงและการเชื่อมต่อในปี 2025 Robinson ได้เพิ่มความสามารถในการติดตั้งอุปกรณ์เสริม เช่นระบบวิทยุสื่อสารที่รองรับบลูทูธและพอร์ตเชื่อมต่ออุปกรณ์พกพาเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้โดยสารที่ต้องการใช้งานระหว่างการบิน เรื่องความปลอดภัยยังคงเป็นจุดแข็งของ R44 โดยโครงสร้างตัวถังและโรเตอร์ได้รับการทดสอบและพิสูจน์ในสนามจริงมานานหลายปี ระบบควบคุมการบินถูกออกแบบมาให้ตอบสนองได้อย่างเป็นธรรมชาติ ทำให้นักบินสามารถควบคุมได้ง่ายและมั่นใจมากขึ้นแม้ในสถานการณ์ที่มีลมแรง นอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งอุปกรณ์เสริมด้านความปลอดภัย เช่นระบบป้องกันการชนหรือระบบช่วยนักบินในกรณีฉุกเฉิน ซึ่งเป็นตัวเลือกที่เจ้าของหลายคนเลือกเพิ่มเพื่อเพิ่มความมั่นใจในการใช้งาน โดยสรุป Robinson R44 ยังคงเป็นเฮลิคอปเตอร์ที่ครองใจนักบินทั่วโลกในปี 2025 ด้วยการผสมผสานระหว่างราคาเครื่องยนต์ที่เชื่อถือได้ความประหยัดเชื้อเพลิงความสบายภายในและมาตรฐานความปลอดภัยที่ได้รับการยอมรับ จึงไม่น่าแปลกใจที่มันจะยังคงถูกเลือกเป็นเครื่องบินขับเคลื่อนปีกหมุนอันดับต้นๆของโลกอย่างต่อเนื่องทั้งในเชิงพาณิชย์และการใช้งานส่วนตัวอายีม